การเตรียมตัวไปพักผ่อนในช่วงฤดูร้อนมันก็ยากเหมือนกันนะ ฉันรอจะไปเที่ยวทะเลไม่ไหวแล้วว่า ฉันพร้อมแล้วล่ะ อุ๊ปส์ ทำไมมันหนักจังเลยนะ
Oh.
บางทีฉันเอาไดร์เป่าผมออกหน่อยก็ได้ หรือว่าฉันเอาเครื่องสำอางไปเยอะเกินไปนะ โอ้ไม่นะ เบ็ตตี้
Hey!
เธอเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงอะ
What?
ฉันตัวเล็ก ฉันก็เลยไปได้ทุกที่เลยล่ะ แม้กระทั่งในกระเป๋านี้ก็ตาม ฉันพร้อมแล้ว เธอจะตามมาไหม แน่นอน นิกกี้ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
Hmm.
อะไรมันจะทำให้การไปท่องเที่ยวสนุกสุดๆนะ แน่นอนก็การช้อปปิ้งไงล่ะ
Mm.
เบ็ตตี้ดูนี่สิ แต่ตอนนี้เพื่อนของเธอไม่ต้องการแว่นตาหรอกนะ เธออยากได้ห่วงยางมากกว่า
Wow.
เธอก็เลยไปที่แผนกของเล่นเด็ก ก็เธอตัวเล็กน่ะ และนิกกี้ก็จำตอนที่เธอกำลังเป็นเด็กขึ้นมาได้ แต่คุณเป็ดมันเล็กไปสำหรับเธอ แต่เขาน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ
Mm.
แบบนี้วันหยุดของเราต้องสนุกขึ้นเยอะเลย
Mm.
โอ้ใช่ ฉันต้องเอาที่นอนเป่าลมไปด้วย นี่แหละที่ฉันต้องการ นิกกี้ เธอพร้อมหรือยัง ไปกันเลยสาวๆทั้งสองคนมาถึงกันแล้ว นิกกี้มาพร้อมกับที่นอนเป่าลมเดินได้หรอ อ๋อ ไม่ใช่ นั่นมันเบ็ตตี้ นี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าคุณซื้อสิ่งที่ไม่ค่อยเข้ากับคุณน่ะ มานั่งพักกันสักหน่อยดีกว่า
Uh-huh.
เราต้องใช้ร่มด้วยนะ สาวๆมีมาคนละคันเลยล่ะ ตอนนี้แดดก็ทำอะไรพวกเธอไม่ได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเบ็ตตี้ไม่ได้เอามาคันใหญ่ขนาดนั้น ไม่เป็นไรหรอก เธอตัวเล็กจะตาย ร่มแค่นี้ก็คงพอบังแดดให้เธอได้แล้ว แม้กระทั่งในสระน้ำก็ยังลึกเกินไปสำหรับเบ็ตตี้เลย แต่เนี่ยเธออยู่ในทะเลเลยนะ แล้วคุณจะว่ายน้ำได้ยังไงล่ะถ้าน้ำสูงกว่าหัวเข่าของคุณแค่นิดเดียวเอง
What?
แต่เบ็ตตี้ชอบที่จะว่ายน้ำตื้นแบบนี้มากกว่า
Uh-huh.
งั้นก็ตามใจเธอแล้วกัน ฉันจะลงไปลึกกว่านี้หน่อย พวกเธอคงจะต้องห่างกันสักหน่อยแล้วล่ะตอนที่อยู่ในน้ำ แต่สาวๆลืมเรื่องความปลอดภัยบนชายหาดไปเลย เธอต้องระวังให้ดีนะ มีโจรอยู่ทุกที่แหละ หืม ของที่มีค่าที่สุดที่นี่ก็คือน้องเป็ด แต่นั่นมันไม่ work หรอก ขโมยผิดคนแล้วล่ะจ้า นิกกี้ นิกกี้ดูนั่นสิ มีคนมาขโมยของเราด้วย ดูสิ เราต้องจับเขาให้ได้นะ ไม่ต้องห่วงนะเบ็ตตี้ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ทำไมนิกกี้ถึงมีขายาวแบบนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วอย่าลืมเอาน้องเป็ดกลับมาคืนฉันด้วย เขาโดนเตะกระเด็นไปไกลมากๆเลยล่ะ เก่งมากเลยนิกกี้ ถึงเวลาพักกินขนมแล้ว
Hey!
นิกกี้ฉันมาแล้ว กินให้อร่อยนะจ๊ะเอ่มขอบคุณนะที่เอามาแบ่งฉันน่ะ
Mm-hmm.
แต่ฉันอยากได้แซนด์วิชชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
Wow. Yeah.
งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ แล้วแบบนี้ละเป็นไง ว้าว
Mm.
นี่ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้นิกกี้ก็สามารถทำแซนด์วิชของเธอได้แล้วล่ะ สาวตัวโตก็ต้องการขนมชิ้นใหญ่ๆ
Uh-huh.
ส่วนเบ็ตตี้นั้นกินขนมชิ้นเล็กจิ๋วแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ ตอนที่การว่ายน้ำและการอาบแดดเริ่มน่าเบื่อ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเล่นลูกบอลกันแล้ว นิกกี้โยนลูกบอลสูงมากเลยล่ะ แบบนี้เธอคงต้องวิ่งไปไกลเลยละมั้งเฮ้ย ฉันกลับมาแล้ว ส่งมาเลยจ้า ฉันรับได้แน่ รับได้แน่ โอ้ไม่นะ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย แบบนี้มันต้องไม่ work แน่เลย เธอน่าจะตัวเตี้ยลงหน่อยนะ แบบนี้ละเป็นไง ตอนนี้นิกกี้กับเบ็ตตี้สูงเท่ากันแล้วล่ะ แบบนี้ละแฟร์สุดๆ ฉันทำได้ทุกอย่างเพื่อเพื่อนตัวจิ๋วของฉัน งั้นเรามาถ่ายรูปเซลฟี่กันดีกว่า ใช่ นิกกี้ต้องย่อลงมาถ่ายรูปกับเพื่อนของเธอสักหน่อย แต่ใครจะไปสนใจการถ่ายรูปธรรมดาธรรมดาแบบนั้นกันเล่า พวกเราต้องมีความคิดสร้างสรรค์ เธอเธอบอกไปไกลๆหน่อยได้ไหม เบ็ตตี้ ถ้าเธออยู่ตรงนั้น พวกเราจะถ่ายรูปที่น่าสนใจได้เยอะเลยล่ะ จริงเหรอ งั้นเรามาถ่ายรูปรวมกันเลยดีกว่า ตอนอยู่ไกลๆ เบ็ตตี้ดูตัวเล็กมากเลยล่ะ แล้วก็มีที่เยอะแยะให้กับความคิดสร้างสรรค์ นี่มันเจ๋งมากเลยเนาะอยากลองอีกสักรอบไหมล่ะ
Mm-hmm.
รูปภาพพวกนี้มันไม่ธรรมดาเลยใช่ไหม สาวๆกำลังเลือกเรือถีบกันอยู่
Hmm. Oh, wow.
โอเค ฉันอยากได้อะไรเล็กๆหน่อยอะ มันจะได้เหมาะกับฉัน ฉันว่าอันนี้แหละ
Yes!
work นิกกี้ก็เลือกเรือถีบของเธอได้แล้วเหมือนกัน
Hey!
เรือถีบที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปเลยเป็นไง เตรียมตัว ระวัง ไป ตอนนี้มาแข่งกันเลยดีกว่า นิกกี้เธอมีขาที่ยาวมาก เธอเลยปั่นได้แรงกว่า แต่เรือของเบ็ตตี้เนี่ยเบากว่าเยอะ เธอก็เลยไปเร็วกว่าเยอะเลยล่ะ ถอยไปหน่อยจ้า ฉันต้องไม่แพ้แน่นอน ไม่ใช่ว่าเธอสูงแล้วเธอจะต้องชนะนะ เบ็ตตี้รอเวลาที่จะบอกรักหนุ่มที่เธอชอบมันนานมากแล้วล่ะ
Hmm.
หวังว่าไมเคิลจะชอบเซอร์ไพรส์นี้นะ ฉันแค่ต้องทำให้เขามองมาที่หน้าต่างก่อน ก้อนหินเหรอ นั่นเจ๋งไปเลย ไมเคิลออกมาดูแล้วล่ะ นี่คือเจ้าชายของเรา ฉันอยู่นี่จ้า ไมเคิล แต่ไมเคิลมองไม่เห็นเบ็ตตี้เลยอ่ะ นี่มันหยาบคายจริงๆเลยนะ ส่งมาให้ฉันเลยเบ็ตตี้ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ตอนนี้เราจะส่งให้เขาถึงมือเลยเป็นไง ถึงชั้นสองเลยเนี่ยนะ ง่ายจะตาย โชคดีนะ ฉันคือคิวปิด ฉันเอาจดหมายรักมาส่งให้เธอ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าชายของเราไม่ชอบความโรแมนติกแบบนี้สักเท่าไหร่ งั้นนิกกี้ก็เลยทำไม่สำเร็จ เขาคงไม่ใช่สำหรับเธอหรอก ครีมกันแดดมันสำคัญมากเลยนะ งั้นเรามาทาครีมกันแดดกันเลยดีกว่า นิกกี้ตัวสูงมากเลย เธอก็เลยต้องใช้ครีมกันแดดเยอะเลยล่ะ ทาอีกเยอะๆเลย ไม่ต้องอายหรอกนะ เบ็ตตี้เธอต้องการแค่ไม่กี่หยดเท่านั้นแหละ เป็นคนตัวเล็กมันก็ดีแบบนี้เลยนะ ปัญหาก็คือครีมกันแดดของนิกกี้หมดแล้วล่ะ แล้วเธอยังทาขาเธอไม่ทั่วเลยอ่ะ ฉันขอยืมของเธอหน่อยได้ไหม ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมนิกกี้ถึงเอาครีมกันแดดมาเต็มกระเป๋า หลอดนี้ก็หมดแล้วด้วย
Thank you.
วันนี้เราไปเดินเล่นในสวนกันดีกว่า
Hmm.
ดูเหมือนว่าเบ็ตตี้กำลังสนุกอยู่นะ เธอทำอะไรของเธออะนี่มันหายนะชัดๆ เบ็ตตี้ถูกพันเข้ากับว่าวจนเป็นเกลียวเลย มันก็เป็นเหตุผลที่ทำไมมันถึงไม่ขึ้นไปบนท้องฟ้า เร็วเข้า มานี่เร็ว แบบนี้มันไม่ work หรอกนะ ว่าวคงขึ้นไปไม่ได้ ถ้ามีน้ำหนักของเบ็ตตี้อยู่ด้วยอะแต่นิกกี้ก็อยู่ตรงนี้ด้วย เธอมีปอดที่ใหญ่มากเลยล่ะ เธอพร้อมหรือยัง มาเริ่มกันเลย เย้ มันขึ้นแล้วล่ะ เป่าอีกเร็ว นิกกี้เป่าเลย ตอนนี้ว่าวคงขึ้นไปสูงเหนือท้องฟ้าแล้วล่ะ คนตัวเล็กบางครั้งก็หายากมากเลยนะ แล้วก็อาจจะทำให้หลงกันง่ายมากด้วย เบ็ตตี้ เธออยู่ไหนเนี่ย เธอตะโกนอะไรของเธออ่ะ ฉันก็อยู่ตรงนี้ไง เบ็ตตี้ ฉันตกใจหมดเลย เธอวิ่งหนีฉันทำไมอ่ะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ
Hmm.
มานี่ก่อนเลยนะ ฉันทำผมให้เธอใหม่ดีกว่า แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ฉันก็หาเธอเจอแน่นอนในที่ที่มีคนเยอะๆ
Yes.
นี่ไม่ใช่ลุคเที่ยวชายหาดที่เบ็ตตี้ต้องการหรอกนะ แต่ถ้ามันทำให้นิกกี้สบายใจ งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก คนขายาวและคนขาสั้นเขาเดินได้ไม่พร้อมกันหรอกนะ ตอนที่นิกกี้กำลังเดินช้าๆชมวิวอยู่นั้น เบ็ตตี้เนี่ยอย่างกับวิ่งมาราธอนอยู่เลยอะเร็วเข้าสิเบ็ตตี้ ฉันเหนื่อยแล้วอะฉันวิ่งไม่ไหวแล้วเนี่ย แล้วแบบนี้ละเป็นไง ฉันตามเธอทันแล้วล่ะนิกกี้ ของเล่นแบบนี้ล่ะ เจ๋งสุดๆเลย มาเร็ว ไปกันเลย มีสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะเลยล่ะ แต่บางครั้งนิกกี้ก็ต้องพักเหมือนกัน ทำไมเราไม่หยุดพักกันสักหน่อยล่ะ เบ็ตตี้ มานี่เร็วเข้า ดูสิ มีเก้าอี้ตัวใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วยล่ะ ฉันก็อยากนั่งอยู่หรอกนะนิกกี้ แต่ฉันจะปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ตัวใหญ่แบบนั้นได้ยังไงอะ งั้นฉันลองหน่อยก็ได้ ฉันขึ้นไปไม่ได้อะ ฉันคงต้องการพื้นที่วิ่งสักหน่อย อีกนิดเดียว อีกแค่นิดเดียวเอง เบ็ตตี้ เธอนี่ปีนเก่งจริงๆเลย แต่ไม่มีทางที่เธอจะปีนขึ้นมาบนภูเขาลูกนี้ได้หรอก เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะ โอ้ ได้สิจ๊ะ โทษทีนะ ส่งมือมาเลยเฮียวแบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย เบ็ตตี้ นี่มันตลกมากเลยอะ ดูเธอสิ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยตลกสักเท่าไหร่
Hmm.
โอเค ฉันไม่แกล้งแล้วก็ได้ คุณชอบวิดีโอของเราไหม คุณเคยมีเพื่อนที่สูงมากๆ หรือตัวเล็กมากๆไหมล่ะ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow